สวัสดีครับ กลับมาที่ข้อสอบสพฐ หกสิบหก รอบแรกข้อ สิบแปด นะครับ ไอ้โจทย์ลักษณะนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าผมจะเคยทำไปหลายรอบแล้วนะ แต่ว่า แต่ละรอบที่ทำเนี่ยที่เจอเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าความยากมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ อย่างวันนี้นี่ก็โอ้หน้ามืดอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะนึกออกนี่ใช้เวลาประมาณ สามแสนปีเอาเวอร์ไป อ่ะมาดูกันนะครับ เริ่มต้นเราจะพิจารณา รูปทั่วไปของมันก่อนครับเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเรามองเป็นพหุนามเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับมันจะเป็น x กำลังสองบวก อ่า x บวกสามทั้งหมดยกกำลัง สอง แล้วบวกสามอีกทีหนึ่ง ทีนี้เนี่ยโจทย์ลักษณะเนี้ย เราที่เราทำกันบ่อยๆอ่ะมันจะต้องทำไมมันจะต้องแยกวงเล็บได้ แยกวงเล็บได้เสร็จแล้วพอพอเราแยกวงเล็บมาแล้วเราแทนค่าไปเนี่ยมันก็จะตัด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 กันไปเรื่อยๆหัวกับท้ายอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำแน่ๆคือต้องมาแยกวงเล็บตรงนี้นะแต่เราจะแยกอีกท่าไหน โอ้ผมก็นั่งคิดอยู่นานนะกว่าจะแยกออกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย อืมคิดไปคิดมาเนี่ยผมก็ ใช้วิธีนี้ครับให้ a เท่ากับ x กำลังสองบวกสามก็ลองไปเรื่อยอะครับ ลองจนกว่าจะออกอะครับ ก็ได้มาเป็นวิธีนี้ครับเราก็จะได้ว่าอะไร เราจะได้ว่าตัวเนี้ยมันก็เท่ากับ a บวก x อ่าทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็บวก อ่าสาม อืม ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย ก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวกสอง a x บวก x กำลังสอง นี่นะครับก้อนนี้มาเป็นตัวนี้เสร็จแล้วก็ชักบวกสามต่อมาเลย ซึ่งมันบังเอิญบังเอิญตัวนี้มันก็คือ a นั่นเองเพราะนั้นมันก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวกสอง ax บวก a โอ้สวยงามมากเลยเราดึง a ออก เราก็จะได้เป็น a บวก ดึง a ไปเหลือ สอง x บวกหนึ่งเสร็จแล้วเราแทน a คืนอย่างเดิมว่า a คือ x กำลังสองบวกสาม นี่แน่แทนเข้าไปครับตัวนี้เป็น x กำลังสองบวกสามมาบวกอีกหนึ่งก็เป็นบวกสี่เรียงพจน์ให้เรียบร้อยก็จะเป็น x กำลังสองบวก อ่า สอง x บวก สี่อ่า เพื่อให้สวยเนี่ยเราจะเห็นการตัดกันได้เนี่ยเราต้องจัดให้มันอยู่ในรูปที่มันมี ความสัมพันธ์กันระหว่างสองวงเล็บ นั่นเอง ก็ เราก็ มองใหม่ครับมองอีตัวเนี้ยมองเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งแล้วค่อยบวกสามดีไหมเพราะว่าสี่คือหนึ่งบวกสามแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ แน่ตาดีอีกแล้ว ก็จะเป็น x กำลังสองบวกสาม คูณกับก้อนนี้ก็คือ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง สองอีกทีหนึ่งอาศัยเป็นวงเล็บใหญ่แล้วกัน แล้วบวก สามซะให้ปึ๊บ โอ้สวยงาม จะเห็นว่า มันมีการรันตัวนี้นะอ่ามีการอ่าเขาเรียกอะไรตัวนี้เป็น x แล้วตัวนี้มันเป็น x บวกหนึ่งเนี่ยเพราะนั้นเวลาที่เราแทนค่า x ไปเนี่ย อันนี้จะเป็นหนึ่งอันนี้จะเป็นสองเห็นไหม พอเราแทน x เป็นสองนี่ก็จะเป็นสองเป็นสามงั้นเวลามันคูณกันเรามีสิทธิ์ตัดได้นี้เพื่อความสะดวกเนี่ยเราก็ จะให้อีกครับให้เนี่ยผมเนี่ยสมมติตัวแปรไปเรื่อยครับคนขี้เกียจนะครับก็ต้องหาตัวแปรมาแทนครับเราให้ bt ครับ bt แทนด้วย t กำลังสองบวก สามเสียเราจะได้แทน ง่ายๆงั้นเรามาพิจารณา พจน์ นี้นะครับพจน์แรกของโจทย์นะครับนี่พจน์นี้ครับ งั้นตัวนี้ถ้าเราทำตามที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ย อ่ามันจะได้ออกมาเป็นอะไรเนี่ยจะเป็นตัวนี้เนาะซึ่งตัวนี้กรณีนี้คือ x เป็นเท่าไหร่ครับ กรณีคือ x เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้อะไร ตัวนี้ก้อนนี้มันก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังสองบวกสามใช่ไหมคูณกับอันนี้หนึ่งบวกหนึ่งได้ สองกำลังสองบวกสามเห็นไหมว่าก้อนแรกเนี่ยมันคืออะไร ถ้าตามนิยาม b ที่ผมใส่เอาไว้ให้ตัวนี้อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับเป็น บี หนึ่งอ่านี่ก็จะเป็น บี หนึ่งถูกไหม บี หนึ่งก็คือหนึ่งกำลังสองบวกสามคูณกับ บี สองนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ โอ้ เราก็สามารถทำโจทย์ข้อนี้ได้แล้วแหละ อ่าด้วยการแทนให้อยู่ในรูปของ บี หนึ่ง บี สอง ไปเรื่อยๆนั่นเอง เรามาเริ่มแทนกันเลยครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยแทนเลยอย่าได้รอช้า ใช้สีอะไรดีในการแทนจะได้มองเห็นชัดๆเงินแล้วกัน งั้นก้อนแรกเนี่ยก็จะถูกแทนด้วย B โอ้ไม่ชัดเลย แทนลงมาข้างล่างนี่แหละเนาะ งั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ตรงนี้ มานี่ใช่ปะก็จะเป็น a สองคูณ a a อะไรล่ะ b ครับอืม บี สอง คูณ บี สาม ครับ ตัวส่วน ก็จะเป็นอะไรครับ บี หนึ่ง บี สอง คูณกับก้อนที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นอะไร ตัวนี้เป็น บี สี่ บี ห้า ตัวนี้ บี สาม บี สี่ สังเกตการตัดนะครับ มันก็จะตัดอย่างนี้ แชบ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 อ่าถ้าเกิดว่าเราเติมต่อ เราเติมต่ออีกพจน์หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า บี หก บี เจ็ด ส่วนด้วย บี ห้า บี หก ซึ่งก็จะตัดอย่างนี้ สังเกตเห็นไหมแสดงว่าเหลือตัวบน เพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราแทนไปเรื่อยๆ จืด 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 เนี่ย ถึงตัวสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเป็น บี ยี่สิบ คูณ บี ยี่สิบหนึ่ง ส่วนด้วย บี สิบเก้า บี ยี่สิบ ซึ่งมันก็จะตัดในลักษณะเดียวกันตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆ เหลือตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้มันจึงเหลือเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเป็น บี ยี่สิบหนึ่ง ส่วนด้วย บี หนึ่ง ซึ่ง บี ยี่สิบหนึ่ง ก็คืออะไร ยี่สิบหนึ่ง ยกกำลังสองบวกสามส่วนด้วยหนึ่งกำลังสองบวกสามซึ่งเท่ากับ อันนี้ได้สี่ สี่ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่ สี่ส่วนด้วยสี่ก็จะได้กับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เรียบร้อยครับสมจบสมบูรณ์ครับ